คำเตือนคนไม่ชอบเรื่องน่ากลัวไม่ควรฟัง บนเตียงเรา เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากคุณพลอยครับ คุณพลอยเล่าว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่เรายังเรียนอยู่ปีหนึ่ง ยังต้องเดินทางไปไปกลับกลับระหว่างบ้านกับมหาวิทยาลัย บ้านเราจะอยู่แถวประชาชื่นมีสองห้องนอน คือห้องของพ่อแม่กับห้องเราเอง มีอยู่วันหนึ่งเรากลับมาจากเรียน ถึงบ้านประมาณหกโมงเย็นวันนั้นพ่อแม่เราไม่อยู่บ้าน เราก็นอนเล่นโน้ตบุ๊กอยู่คนเดียวในบ้านสักพักหนึ่ง แม่เราโทรมาเสียงเครียดบอกว่า คืนนี้นอนคนเดียวนะพอดีญาติแม่เพิ่งเสียวันนี้ต้องไปจัดงานศพที่ต่างจังหวัด เราก็ไม่ได้คิดอะไร คืนนั้นเราเข้านอนประมาณเที่ยงคืน นอนไปสักพักก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีคนมายืนจ้องอยู่ที่ปลายเตียงเรารู้สึกได้ เลยเอื้อมไปเปิดไฟตรงหัวเตียง แต่ก็ไม่มีอะไร เราเลยปิดไฟนอนต่อหลับไปได้นานมาก แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงเหมือนของตกพื้น สองถึงสาม ครั้งเสียงมันใกล้ๆ ประมาณว่าอยู่ในห้องนอนเรานี่เองเลยตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียง เปิดไฟตามหาต้นตอของเสียงว่าเกิดจากอะไรแต่ก็ไม่เจอ ทุกอย่างยังคงอยู่ที่เดิมที่พื้นก็ไม่มีอะไรเลย ตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เรารีบปิดไฟนอนมุดผ้าห่มเลย นอนไปได้ไม่นานก็รู้สึกตัวเกร็งๆสั่นๆ เหมือนกลัวอะไรบางอย่างมากๆ แบบไม่มีเหตุผลคือขนลุกทั้งตัว ขยับตัวไม่ได้พูดไม่ได้เป็นอยู่สักพักใหญ่ๆ จนเราลืมตาขึ้นมาทั้งที่ห้องก็มืดสนิทแต่เรากลับเห็นร่างผู้ชายวัยกลางคน แต่มองไม่เห็นใบหน้ากำลังนั่งคุกเข่าทับอกเราอยู่ ตอนนั้นเรากลัวมากและแน่นหน้าอกมากๆ รู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออกพยายามจะส่งเสียงร้องก็ไม่มีเสียงออกมา เราจ้องร่างนั้นอยู่อย่างนั้นพักใหญ่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมองตาค้างเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะช็อกจนทำอะไรไม่ถูก ทีนี้พอเราเริ่มมีสติกลับมาก็หลับตาปีทันทีตอนนั้นได้แต่นึกถึงพ่อแม่ แล้วสักพักความรู้สึกแน่นหน้าอกก็หายไปเองเฉยๆ เรารีบลุกไปเปิดไฟเปิดคอมเปิดเพลงเสียงดังๆ คืนนั้นเราไม่กล้านอนต่ออีกเลย พอช่วงสายของวันรุ่งขึ้นเราโทรหาแม่ เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ฟังและถามแม่ว่าห้องนอนเรามีอะไรหรือเปล่า เสียงแม่ฟังดูตกใจมากก่อนจะบอกเราว่า เมื่อวานช่วงสายๆตอนที่ออกไปเรียน มีญาติของแม่ถูกรถชนใกล้ๆบ้าน เราอาการสาหัสช้ำในหมดสติไป พ่อเลยช่วยเขาจากที่เกิดเหตุเข้ามาที่บ้านเราพอถึงบ้านพ่อกับแม่ก็ยกร่างเขา มานอนบนเตียงพลอยก่อนและโทรเรียกรถพยาบาล แต่ก็ไม่ทันการเขาเสียชีวิตบนเตียงก่อนที่รถโรงพยาบาลจะมาถึงเสียอีก พอเราได้ฟังแม่เล่าเราหน้าชาและขนลุกทั้งตัวเลยคิดในใจว่า เมื่อคืนเรานอนบนเตียงที่เพิ่งมีคนตายหรอเนี่ย และร่างของชายคนนั้นคือญาติของแม่ที่เสียไปงั้นเหรอ ในหัวมีแต่คำถามที่ไม่มีคำตอบ เพราะเราเองก็ยังไม่เคยได้เจอญาติของแม่คนนั้นเลย คืนถัดมาเราไม่กล้านอนคนเดียวที่บ้านอีกแล้ว ต้องไปอาศัยนอนบ้านเพื่อน พอพ่อกับแม่กลับมาเราเลยขอออกมาเช่าหอแถวมหาวิทยาลัยอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ